อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ๋อ โห น้องผม ผมอยากได้มันขับไปเอามาให้ นะครับ
โอ้ผมพูดถึง
โอ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
เขาเขาให้เดี๋ยว เขาแบ่ง
ใครให้
ไม่ได้ให้เขาแบ่งมาให้
เขาแบ่งมาเขาไม่ได้ให้เราอ่ะ
ครับ ผมบอกว่าอยากอยากเอามาดูเขาก็แบ่งมาให้ดูว่า
ใครอ่ะ
ลูกพี่ผมอยู่กรุงเทพ
ลูกพี่
ครับ มีบอร์ดที่ถึงบอร์ด
มีลูกพี่ด้วย
ครับ
ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
นี่
นะครับ
เลี้ยงเขามาให้มาดู
ผมนี่ก็ยังทำงานกันไม่ไม่หยุดไม่หย่อน ไม่สุดไม่เสร็จไม่สิ้น เอาละพ่อแม่พี่น้องเลย
กดติดตามผ่านเลย
เหมือนเรื่องพระดึงดูดกันมา นี่ ด้วยอะไรทำไม ลูกอมปู่ทิม จึงมาหาผมในเพลานี้ อันนี้เม็ดที่แพงๆ อีโน่ เอา
คืออะไร
ลูกอมปู่ทิม ปีหนึ่งซี่มาให้หน่อย หยิบมาปั๊บ เอาเอาที่แบบ ยางน้อยๆอ่าขอขาวมา ดูสิอันเดียวกันไหม
เหมือนกันเลย
เมื่อนไหม
เหมือน
เมื่อนกันเลย ไอ้เจ้าแบงค์พูดภาษาเดียวกันเลยเนื้อเมื่อนกันเลย
มืดเลยเหรอ
โอ้โหเหมือนกันเลยเลย
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันมืดกัน
แต่เนี้ยเหมือนแน่ เอาขุนแผนมา
ผมแค่
แค่แค่ที่ไหน
ขุนแผนปีหนึ่งสี่เมื่อตะกี้อะ เอาที่แบบว่า ยางน้อยๆยางยังเยอะไป ผมว่าเนื้อเดียวกันนะ ผมว่าไทยธนาวุฒิอะ
ใช่เลย
ใครว่าไงไม่รู้อะแต่ผมบอกว่าเนี่ยไทยธนาวุฒิเลย ไทยธนาวุฒิไหมเพื่อนๆ ส่ององค์นี้ไว้นะ แล้วก็มาส่องอันนี้ ไทยธนาวุฒิครับใช่เลย เม็ดนี้ตอนนั้นก็ต้องโดนมาหลายหมื่น
เขาซื้อมา
สี่หมื่นกว่า เม็ดนี้เช่ามาสี่หมื่นกว่า เมื่อกี้แบ่งเม็ดนี้ไปให้สี่พัน
สิบเท่าเลย
อันนี้สี่หมื่นกว่า อันนี้สี่พัน นะอันนี้ สองพันกว่า
โอ้ใช่ครับ
เนี่ยแหละครับยังไงก็ไทยธนาวุฒิครับเพื่อนๆอ่ะ ใครได้เม็ดละสี่พันไปก็ดีใจด้วยเพราะไม่มีให้แล้วเหมือนกัน ใช่ไหมเพื่อนๆขอคอมเมนต์หน่อย เออขอคอมเมนต์หน่อยว่าใช่ไหม เห็นไหมครับฉะนั้นแล้ว เนื้อจะหนีไปไหนอะ โอ้เม็ดนี้สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่า
อันนี้ต้องต่ำๆต้องสองหมื่นแล้ว
ครับ
เนี่ยวัดไผ่ล้อมปีหนึ่งสี่แล้วเขาบอกว่าลูกอมปู่ทิมจริงๆทำปีหนึ่งสี่ด้วย ประวัติก็บอกทำปีหนึ่งสี่แต่ปีหนึ่งสี่หาการสร้างในวัดไม่เจอแต่ถ้ามาหาวัดไผ่ล้อมเนี่ยเจอแน่
เจอแน่
เออแต่ถ้ามาหาวัดไผ่ล้อมเนี่ยเจอแน่คนบดมวลสารเนี่ยยังอยู่เนี่ยลุงฉลวยเนี่ยแล้วบอกการจะบดมวลสารนะไม่บดที่วัดบ้านค่ายเลยมีเครื่องบด ที่นี่ไม่มีเครื่องบด ไปหาเก็บกันนะครับ อ่ะนี่ อันนี้เป็น ขันน้ำมนต์หลวงพ่ออุตตมะ อันนี้กิ่ง ปวเรศ ที่ผมเคยแบ่งแฟนเพจไป เนี่ยอยู่ในขันน้ำมนต์เนี่ยครับเนี่ยเขาติดใส่ขันทำน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์แล้วฝา ขันนี้มีใบเดียว นะครับ ลงชาติลงทอง นะครับแล้วก็อันนี้คือขันน้ำมนต์หลวงพ่ออุตตมะ ผมมีขันน้ำมนต์หลวงพ่อขุนแผนแล้ว ใครอยากได้ขันน้ำมนต์หลวงพ่ออุตตมะใครที่เก็บ ประคำหรือเก็บของหลวงพ่ออุตตมะ อันนี้มีใบเดียวครับ อันนี้มีใบเดียวนะบอกเลยครับว่าไม่มีใบที่สอง
ใบเดียวในโลก
นะครับ แฟนเพจผมโชคดีนะวันนี้ สองนาที มีใบเดียวไม่มีใบที่สองครับ นะที่ของที่หลวงพ่อแล้วกิ่งที่หลวงพ่อใช้ทำน้ำมนต์คือกิ่งปวเรศ ที่ผมแบ่งให้แฟนเพจไปหมดแล้ว
แบ่งไม่นานเลยนะ
ใช่หมดไหม หมด
บ้านเดียวกันเลย
นะครับ อ้าว นี่ใครอยากได้ขันน้ำมนต์หลวงพ่ออุตตมะอ่ะราคาแรกมาเวลาเดินขันมีใบเดียวครับ มีใบเดียวของที่มีใบเดียว นะ ก็คิดเอาเองครับไม่ต้องให้ใครมาคิดนะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสามสิบวิ แล้วกิ่งที่ผมแบ่งให้ไปเก็บไว้ใช้กันดีๆเด้อเพราะเป็นกิ่งที่หลวงพ่อท่านใช้ทำน้ำมนต์ครับ ของที่มีใบเดียวไม่ต้องประเมินคุณค่าหรือประเมินราคากันเลยทีเดียวเชียว ใครได้ขันไปเดี๋ยวผมให้พยันไปอีกหนึ่งผืน ถูกไหม
นี่นะป่าพี่
เนี่ยให้พยันไปอีกหนึ่งผืน เหลือเวลาอีกสิบสามวิ หมดเวลาครับ หมดเวลาแล้วใบเดียวในโลกใบที่หลวงพ่อใช้ทำน้ำมนต์อันนี้เวลามีงานมีการสำคัญเอาน้ำใส่ผมให้ได้เพราะว่าผมมีขันหลวงพ่อพระธรรมขุนแผนแล้ว เนี่ยใบที่หลวงพ่อใช้แบบนี้ที่มาชัดเจน ไม่ต้องไปนั่งลุ้น นะครับให้เจ้าโอมถ่ายรูปให้ด้วย เก็บไว้เป็นที่ระลึก อ่ะนะครับ ใครได้ไปผมไม่รู้ว่าไม่ไม่รอให้จบรายการด้วยให้เจ้าโอมถ่ายรูปให้ที โรคจิตไหม นะให้เจ้าโอมถ่ายรูปให้ที อ่ะ อันนี้หน้ากากทองคำครับ อันนี้เป็นงาช้างหมื่นปี แพงนะครับอันนี้ ทำไมเราเรียกว่างาช้างหมื่นปี คือมีคนน่ะไปเจองาช้างแมมมอส อ่าหลวงพ่ออุตตมะท่านมีลูกศิษย์ท่านดังนะท่านมีลูกศิษย์เยอะก็วัดสุทัศน์เสกยังต้องให้เฮลิคอปเตอร์ไปรับท่านมาไม่มีท่านไม่ได้ มีคนเขาไปเจองาช้างแมมมอสนะครับเขาก็เอางาช้างแมมมอสเนี่ย มาให้หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็เอางาช้างแมมมอสเนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นนะช้างที่มันเป็นช้างในโบราณจริงๆไปเจองาช้าง คุณไปหาประวัติดูแล้วกัน นะครับ อ่าพี่สุวรรณัทน่าจะรู้ข้อมูลนี้เป็นงาช้างที่มันอยู่ในธารน้ำแข็งเป็นหมื่นปีอะ ได้เอามามอบให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยเอามาทำเป็นวัตถุมงคล นี่ นะครับ เนี่ย ข้างในหน้ากล่องจะเขียนคชสารหมื่นปี เพราะเป็นงาช้างยุคโบราณจริงๆอันนี้ทองคำแท้ครับ เอาแบบ จริงๆแล้วแพงเอาเจ็ดพันพอ ใครเอาพิมพ์ปิดไปเอาเจ็ดพันพอ ง่ายๆใช่ครับอันนี้เป็นหน้ากากทองคำแท้เอาเจ็ดพัน ครับโอ้ได้ไปคู่กันนะ ปิดกันอยู่แล้วครับปิดกันแน่นอนครับอ่ะ นี่นี่ผมมีปู่โต๊ะอยู่องค์หนึ่ง ผมเชื่อนะว่าปู่โต๊ะเนี่ย องค์เนี้ยนะ ในสายอาจจะดูเก๊ก็ได้ แต่ผมบอกเนี่ยแท้ ถ้าส่องไปดูเนื้อหลวงปู่โต๊ะข้างในก็ น้ำมันตังยิ้วเลย โหชัด นะอันนี้คือนะ เป็นองค์ที่ต้องเรียกว่าแก่น้ำมัน มวลสารก็แน่นหนาปึกปัก เป็นธรรมดา ก็ถ้าเป็นพระยุคเดียวกันอย่างพ่อแพร เนื้อนี้ก็แท้เลย
พระอุตตมะ
อ่าพ่ออุตตมะอันนี้ อยู่กับผมมานานมากหาไม่เจอใช่ไหม อยู่บนโต๊ะนี่แหละ วันนี้โอมาลื้อพระให้เลยเจอ แล้วไอโอทำไรโอหยิบใส่ถุงเลยก็ผมบอกโอไม่ต้องสนใจนะลูกอันไหนเป็นพระผงนะหนูหยิบใส่ถุงไปเลยพระผงอันไหนเป็นพระหล่อหนูหยิบใส่ถุงพระหล่อไปเลย แล้วไม่มันมันหยิบพระคุกลักพระคุกลักชุดนั้นซื้อพี่ยุบวรมาสองแสนกว่าประมาณสัก สองถาด มันก็เทใส่ไปในถาดแล้วเราคือตอนเนี้ยผมจะเคลียร์หน้าโต๊ะให้โล่งไง ผมก็นั่งอยู่บนหน้าโต๊ะโอ้นั่นปู่โต๊ะเหรอ หยิบออกมาสิผมก็เลยหยิบเจอเนี่ยองค์เนี้ยถ้าใครดูไลฟ์ผมตลอดจะเห็นอยู่ว่า อยู่ในไลฟ์ผมนานพอสมควร เนี่ยองค์นี้ก็เรียกว่าแก่ น้ำมันแก่มวลสาร นี่ องค์เนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดผมเหมาพระบ้านมาตอนนั้นนะ แล้วก็มีคนถามผมในไลฟ์นี่เยอะแต่ผมก็ไม่ คือจะเอามาแบ่งนี่แหละแต่ว่าหาไม่เจอ แอดมินเอาภูกันเนี่ยพี่หน่อยพี่ปัดเอาพี่เจอแล้วไม่ต้องโหลดเจอแล้วลูก เพื่อนๆดูดิพิมพ์พระแท้เนี่ยพิมพ์ลึกปึ๊กเลย แต่ถ้าเขาบอกว่าเนื้อแบบนี้ไม่เคยเห็นก็ไม่ได้แปลกอะเอาง่ายๆให้คุณกดพระมาร้อยองค์อะ พระแท้ไม่มีทางเหมือนกันร้อยองค์อะแต่พระเก๊เหมือนกันหมดอะ เพราะว่าเก๊เขาตีเนื้อทีเดียวเขา reset ด้วยเครื่องมือเดียวกัน จัมโบ้ ถ้าถามผมว่าพระดูง่ายนะ
แท้ครับ
อ่าถ้าถามผมถือว่าพระดูง่ายหยิบมาแบบนี้เรียกแท้ตาเปล่า แต่ถ้าบอกว่าเนื้อแบบนี้ไม่เคยเห็นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะแต่ผมถามว่าถ้าผมทำเก๊ผมผมก็ไม่ทำเนื้อแบบนี้มา
ใช่
อ่ะ นะครับ เขาเรียกอะไรนะด้วยหลักเกณฑ์หลักการของการผสมของวิธีการผลิต นะครับ องค์เนี้ยผมประกันให้สบายใจแล้วกันเอาไปแล้วไม่สบายใจเอามาคืน บางคนบอกอันนี้ไม่อันนี้ลึกนะถ้าถามผมอะ
ลึกครับ
มือล่องมือเนี่ยถือว่าลึกมาก เนื้อจัดมากอ้าวมีสายปู่โต๊ะอยู่ในไลฟ์ผมไหม สมัยก่อนเคยได้เหรียญอันนี้มาเหรียญกลมเล็กเขาบอกไม่มีนวะของผมนวะจ่าเลยแล้วทุกวันนี้เป็นนวะเหรียญเดียวในวงการด้วยหูตัน นะครับ อ้าว พระ แบบนี้ใส่ราคากันเอง ประกันให้ นะครับ เอาอย่างเนี้ยน่าเอาไป ให้สายเขาดู
ใช่พี่
นะครับ ใช่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะสองนาที คือต้องบอกว่าเก๊กไม่มีใครมานั่งทำพระแบบนี้ อันเนี้ยแก่มวลสารมากนะเนื้อช็อกโกแลตอย่างเงี้ยในหนังสือมีลง นอกจากแก่มวลสารแล้ว แก่น้ำมัน ถ้าเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อพ่อแพรก็แท้เลย
แท้เลยพี่ดูง่าย
เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อพ่อแพรนี่วัดพิกุลทองนี่แท้เลย
นี่มวลสาร เกสร
ครับ นะ
จริง
คือต้องบอกว่าจัมโบ้เนี่ยถ้าเนื้อขาวปกติแช่น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำมนต์ก็ต้องมีสองแสน
ๆใช่
อันนี้คุณใส่ราคาเองคุณซื้อราคาไหนผมประกันให้ราคานั้นไม่สบายใจเอามาคืนได้ราคานั้น นะครับ ครับอันนี้คือแท้ดูง่ายนะสำหรับผมอะ เดี๋ยวนี้แก่น้ำมัน ดูดิดูร่องมือข้างบนดิคมไหม
โอ้
เนี่ย ดูเม็ดซุ้มข้างบนเนี่ยอันนี้คมตามตำราพระแท้
มองนี้
ใช่อันนี้คือการเล่นพระแบบเล่นพระเลยนะ
ครับ
นอกสายแต่ประกันให้แต่แบบนี้ถ้าดูไม่แท้ไม่เอามาให้แฟนเพจเพราะผมแบ่งปันพระผ่านไลฟ์ ก็น่าจะเป็นประเด็นดีด้วยนะครับแบบนี้นะ ถ้าถามผมนี่คือพระแท้ดูง่ายเป็นพระเป็นพ่อแพรนี่แท้เลย
ครับดูง่ายเลยพี่
นะครับ ก็ยุคเดียวกันพ่อแพรปู่โต๊ะสองศูนย์ นะตัวหนังสือคมชัดลึกแต่ผมชอบตรงแม้กระทั่งข้างบนเนี่ยดูเม็ดเนี่ย เม็ดในบล็อกเนี่ยอย่างเงี้ยถอดมามันถอดไม่ติดแล้วครับ แล้วผมก็เป็นประมาณนี้ เอาพระมาให้แฟนเพจใส่ราคาเองพระแพงๆแล้วคนพอเวลาราคาถูกมากๆคนก็ดราม่าว่าแท้อะไรจะราคานี้ สนุกนะเพื่อนๆ เอาเรื่องจริงจากใจไหม ไม่ได้กดนั่นแหละอันนี้กดเวลา
ไม่ได้ยินแล้วเนี่ยติดแล้ว
อ่ะเหลือนาทีเดียวแล้วกัน โม้เพลิน ก็ปิ้นหลังตามตำราในการกดอยู่แล้วครับมีบล็อกหลังก็ปิ้นขึ้นข้าง ฟอนต์หนังสือก็ตัวเดียวกันครับ อันเนี้ยถ้าเอาใช้เนื้อเป็นที่ตั้งอ่ะผมต้องบอกเลยว่าเนื้อแบบเนี้ยน่าจะ limited ด้วย เนื้อแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อที่เก๊ยากที่สุด นะครับผมไม่ได้ซีเรียสครับพระราคาองค์ละสองแสนคุณจะใส่สองหมื่นกว่าบาทผมไม่ได้ซีเรียสเลย เพราะผมเหมาบ้านมา อ่าแต่ผมดูแท้ละผมจึงนำมาให้ในแฟนเพจในรายการแต่ถ้าถามว่าพระแบบนี้เก๊ผมก็เล่นพระมาตั้งนานผมก็ไม่เคยเจอปู่โต๊ะแบบนี้เก๊เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เอาเฉพาะว่าปู่โต๊ะเก๊เนี่ยผมก็ต้องมี ทุกเวอร์ชันในบ้านผมนี่ทุกยุคทุกปีอ่ะ อ่าถ้าว่างๆเดี๋ยวหาให้ดูพระผมปู่โต๊ะเก๊ที่ผมมีประมาณสักยี่สิบสามสิบองค์อ่ะ ก็เราเดินเล่นสมัยก่อนอ่ะคนเวลาคนเอาพระเก๊มาก็บอกเออขอไว้เป็นตัวอย่าง แต่แบบนี้ไม่ เนี่ยยิ่งเม็ดข้างบนเนี่ยจบเลย เห็นไหมไอ้แบบเนี้ยเก๊ถอดไปติดหรอกไอ้พวกเม็ดไข่ปลาด้านบนเนี่ย แก่น้ำมันไง นะ เขาเรียกว่าการผสมองค์แรกๆที่ยังไม่ได้ส่วน
ครับ
อ่ะใครได้เป็นเจ้าของดีใจด้วยโอ้โห นี่ถ้าเป็นอยู่ในสนามนี่หลอนตายนะพระสองแสน ใส่กันอยู่สองหมื่นอ่ะ คุณสบายใจได้ผมรับประกันให้ว่าไม่สบายใจหรือมีใครสวดเก๊เอามาคืน เพราะอะไรพิมพ์ถูกหลักการดูในการแท้เก๊ใช่แต่ไอเนื้อไม่เคยเห็นก็เอาที่คนซื้อสบายใจ
ฮะใช่
ดราม่าแน่นอน
พันก็ราคาไม่แพง
ดราม่าแน่นอนองค์นี้ ผมบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะถ้าปกติองค์เราสองแสนอย่างเงี้ยต้องสามแสนด้วยเพราะอะไรเพราะถือว่า เนื้อแบบนี้หายาก
เป็นเป็ด
เก๊ทำไม่ได้ คือเก๊ใครจะมาใส่น้ำมันตังอิ้วลอยแบบเนี้ย
ใช่
และไอเนี่ยในเม็ดข้างบนเนี่ยผมถือว่ามันเป็นจุดที่ของเก๊ถอดไม่ติดอะเม็ดข้างบนพวกนี้ พี่กิตติเชษฐ์ ผมคิดว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ สบายตาสบายใจ สบายกระเป๋าด้วย ครับอ่าพี่คินยินดีด้วยโอเค อันนี้ ต้องเอาไปใส่ตลับนะ
ใช่ สมศักดิ์ศรี
นะแล้วราคาเนี่ยตัดตลับเพชรไปเลย
ใช่
แล้วราคาเนี่ยสมควรจะตัดตลับเพชรไปเลยด้วย นะครับ นะครับ แล้วผมรับประกันให้คุณด้วยว่าใครสวดเก๊หรือไม่สบายใจเอามาคืน นะ เพราะอะไร อยู่ที่ทุน นะเขาเรียกอะไรนะ limited กับ กับคนไม่เคยเห็นมันเป็นแค่เส้นบางๆ พอเจอลูกอมไอ้เจ้าแบงค์มาอันเดียวกันเลย
เหมือนกันเดะเลยพี่
พรุ่งนี้เจอกันเหมือนกันเด๊ะเลยพิมพ์นี้เนี่ย มีกี่องค์ไม่รู้มีกระป๋องเนี่ย ปูทิมหนึ่งสี่พิมพ์มอโตเขาเรียกว่าแพงแน่
ใช่
ชัดเจนสุดๆตอนนี้ นี่ชัดเจนสุดๆด้วยรักและห่วงใย องค์เอาเลข สวยๆแบบอยากให้เลย วันนี้วันเดียวองค์ละ สองพัน พิมพ์ปิดไปจบนอน คือพอมีลูกอมมาเทียบอะเชื่อใครก็อยากได้ปู่ทิม
จริง
จริงใครก็อยากได้เพราะตอนนี้รู้กันหมดแล้วอะ
จริง
นี่ไหมนะ อ่ะตอนนี้ผมเอาว่าเนี่ยถ้าถามผมนะ จะเป็นพระที่ กระแสรุนแรงที่สุดจากนี้ในตอนนี้ด้วย ผมบอกเลยจะเป็นพระที่กระแสรุนแรงที่สุดเนี่ย พระหลวงปู่ทิมผงจินดามณีปีหนึ่งสี่เนี่ย สิบ เอาให้เอาว่า มีให้แค่สี่สิบองค์แล้วกันจบ นะครับพอ พระปู่ทิมชุดนี้ผมพูดแบบนี้นะครับว่า โอ๊ตเก็บแล้ว โอ๊ตไม่แบ่งแล้ว แล้ววันนี้คือเหมือนกับหลวงปู่อ่ะท่านอยากจะให้เรารู้ อยู่ๆก็มีลูกอมน้องผมมาวิ่งไปเอาหลวงพ่ออุตตมะให้ผมนะไม่น่าจะเกี่ยวกับลูกอมปู่ทิมเลยนะ
ไม่เกี่ยวพี่
ไม่เกี่ยวกับลูกอมปู่ทิมเลย นะ ผมยังถาม คนที่นะเอาปู่ทิมมาให้ผมว่าพี่มีลูกอมปู่ทิมแท้ๆมาให้ผมเทียบกับลูกอมหนึ่งสี่ ของวัดไผ่ล้อมไหมเขาบอกว่า เขาพูดกับผมอย่างนี้นะว่า ทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยว่าลูกอมปู่ทิมแท้ๆมันเป็นแบบไหน เขารู้แค่ว่าปี มีการบอกเล่าว่าปู่ทิมทำลูกอมตั้งแต่ปีหนึ่งสี่ แต่เขาบอกในวัดช้างให้ในวัดละหารไร่เองก็ยังหาข้อมูลการสร้างลูกอมปู่ทิม ปีหนึ่งสี่ที่วัดไม่เจอ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของผมของเขานะอย่าเป็นดราม่ากับผมแต่วันนี้จู่ๆในกลางดึกน้องผมไปเอาขันน้ำมนต์มาให้ผม คนเนี้ยเขามีลูกอมหลวงปู่ทิม ที่ซื้อมาสี่หมื่นกว่าบาทนานแล้วแล้วก็ส่งประกวด หลายงาน อ่ะจนคือหยิบมาไม่ต้องส่งประกวดอ่ะผมก็ว่าอันเนี้ยมวลสารมันแท้ นะครับ คราวนี้พอมาเทียบกับพระผงวัดไผ่ล้อม มันไทยธนาวุฒิใช่เลยจริงๆครับจึงบอกว่า หลวงปู่เหมือนกับหลวงปู่ทุมเนี่ยหลวงอยากจะให้ทุกอย่างมันจบภายในวันเดียวเลยคือได้ดูเนื้อได้เปรียบเทียบได้จนมีประวัติแม้กระทั่งคนแกะพิมพ์ ถูกไหมคนบทมวลสารให้ข้อมูลพี่พงเพชรอยู่ที่นั่นต้นยางนาเนี่ยก็ยังบอกคือ ชัดเจนมากๆนะครับวันนี้ต้องบอกครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อน นะฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ ยานสามดวงฉนวนมีไหม ผมก็ยังหาเก็บเข้ามาอยู่เลยยังไงก็ต้องมีละ นะคือตอนนี้ไม่อยากตกขบวนเหมือนกันมีคนเอา วันนี้ อากล่องมามี เนื้อจะมีคนละเหรียญยานสามดวงมาขายผม
กล่องนะ
ผมซื้อ จะอยู่ในกล่องอะวันนี้ใครใครเก็บไว้ไม่รู้ ไม่แน่ใจอะอยู่เนี่ยมั้งเนี่ยเขาเอาเขามาเขาเอามาขายผมนะ นะครับ
บอกได้เลยว่าเขามาจากขอนแก่น
เขามาจากขอนแก่น
มาจากขอนแก่นเพื่อมารอ
แฟนเพจ
แฟนเพจมาจากขอนแก่นนอนนี่เลยคืนนี้ไปนอนไปจองโรงแรมมาเรียบร้อยแล้ว
อ่างั้นพรุ่งนี้ก็ต้องเขาก็ต้องเจอกับผมเนี่ยถามว่าซื้อไหมเนี่ยผมต้องซื้ออยู่แล้วเพราะอะไร แล้วผมก็ยังคุยกับกับกับคนเอาพระมาให้ผมนะผมบอกคุณเคยเจอคนสร้างพระแล้วซื้อพระตัวเองไหม แล้วแล้วแล้วแจกฟรีนะ เนี่ยกล่องเนี้ยผมซื้อมาหมื่นหนึ่ง
ตอนนั้นแจกฟรี
คือเป็นพระที่แจกฟรีแต่ต้องมาซื้อพระตัวเองในราคาเป็นหมื่น
พี่อาจจะเก็บไว้ ไม่เก็บไว้บ้างไหม
สุดยอด
หมด
มีแต่คนคือเหรียญดวงไม่รู้นะ คือต้องบอกว่า เป็นของที่คนเขาแขวนแล้วใช้ได้แล้วแล้วคนที่ไม่มีอยากใช้ก็โดนคนเขาเรียกราคาเพราะพระสร้างน้อย
เอา เอาเอาเอาง่ายๆเลยนะ
ครับ
เมื่อวันจันทร์เฮียกวยโพธาราม
อ่า
ถามว่า พี่อัด พี่อัดเหลือเหรียญดวงกี่เหรียญ
ก็เอาตัวนครถมมาก็น่าจะเหลือใช่ไหมตอนนั้นอะเพราะแจกเพราะเอาโต๊ะเข้ามา
หมด พวกนั้นขายหมดเหมือนกัน
แล้วชุดเนี้ยเป็นชุดแรกๆเลยคือมีสะเก็ดดาวตกมีพลายเงิน
อ่า
สามสีแบบนี้หายากผมคือผมยังนั่งคุยกับเขาแล้วบอกว่าเออพี่โอ๊ตผมเห็นพี่โอ๊ตคนแรกเนี่ยพระแจกฟรีแล้วมานั่งซื้อพระตัวเองคือผมไม่ได้มองว่าผมเป็นคนสร้างผมไม่ได้มองว่าเป็นพระที่ผมสร้างผมมองว่าเนี่ยคือของที่มีคุณค่าแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือของที่มีคุณค่ามีมูลค่าไปแล้ว
อ่า
ครับ ไม่เหมือนพี่อัดหรอกครับไอ้เจ้าอัดเลยครับอยู่กับผมเนี่ย เหลือฉนวน
เฮ้ยหมดหมด บอกตรงหมด
แล้วสวยทั้งคู่เลย เนี่ยเหรียญละห้าพันสองเหรียญใครเอาพิมพ์ปิดไปครับเนี่ยให้เนื้อฉนวน ก็คือฉนวนก็คือแบบที่ผมแขวนคอเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วองค์ในคอเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ขายให้เอาเหรียญอื่นมาแขวนคอก็ยังไม่สบายใจเหมือนเหรียญที่แขวนเนี่ยเหรียญละห้าพันครับมีให้สองเหรียญส่วนเนื้อนวะขอเก็บเด้อนะครับครับพี่ต๊อบบางบ่อ นะส่วนเนื้อนวะขอเก็บเด้อแบ่งฉนวนให้สองเหรียญเหรียญละห้าพัน ก็เท่ากับอะไรก็เท่ากับอันเนี้ยได้ทุนคืน
อ่า
เหลือกำไรเป็นเหรียญเนี้ยสี่เหรียญนะครับ อ่ะ โอเค นะสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพต้องกราบลาแฟนเพจด้วยไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ตื่นเต้นโอ้โหวันนี้ลืมเลยอ่ะ จะคุยเรื่องบล็อก บล็อกของ พ่อจาดบล็อกตัวจริงด้วย
อ้าวแล้วไหนมา
เอ้าก็ก็มีคนเอาออกมาขายจากโรงงานเก่าที่เขาเลิกทำมาดิ
อ๋อ
บล็อกตัวจริงด้วยพรุ่งนี้มาคุยกับปู่ทิม นะครับเสียนโตแล้วก็อ่ะอันนั้น เสียนโตกับรูปเขาเรียกว่าชาสามา รูปรุ่นแรกปู่ทิมที่หลวงปู่ทิมจาแล้วก็มาคุยเรื่องบล็อกหลวงพ่อจาด บล็อกตัวจริงอ่ะเนี่ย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 บล็อกตัวจริงๆอ่ะนะครับสนุกแหละสำหรับวันนี้ผมว่าแพ้กลับลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนเพราะว่ามีแฟนเพจจากขอนแก่นขับมาหานะครับฝันดีและตีสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ